กิลใหม่สุดเรท่อรอเท่นี่มันคืออะไรกันนะ Hell Hooks นะครับ ตะขอนรก ตะขอแห่งนรก <laughs> อ่ะแปลประมาณนั้นDeploy a hooks that นะผม forces ใช่ไหม forces a player toward you ก็คือการใช้ตะขอเนี่ยนะครับผมในการ hook player นะครับผมเพื่อมาหาตัวเราใช่ไหมวะ toward you น่าจะแปลคร่าวๆประมาณนั้นแบบว่าเฮ้ยเข้ามาหาตัวเรา ซึ่งราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7,500 เหรียญผมที่ผมซื้อไปตอนแรกเนาะ แล้วก็จะอัปเกรดอีกนะครับผมรอบละ 3,700 จัดไปจึงหนึ่งนี่แล้วก็ 7,500 ผมเท่ากับราคาซื้อตอนแรกเลยนะผมเบ็ดเสร็จเลยนะครับผมราคาในการอัพเต็มเนี่ยโอ้ อยู่ที่ประมาณ 20,000 ได้เลยนะครับมาตอนนี้ผมได้อยู่ในสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนจะลองกดใช้ ability ตัวนี้ดูนะครับปึ๊บ โว้ อะไรอะ กระตุกจิตกระชากใจ กระชากแล้วตายเลยเหรอ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะเมื่อกี้แรงกระชากคืออะไรวะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดาบด้วยต้องเปลี่ยนดาบต้องเปลี่ยนดาบผมเพื่อจะได้เข้ากันเนาะจะเป็น Shadow Sword ตัวนี้เหรอ นี่ดาบผมดาบ limited เล่มใหม่ที่กำลังวางขายอยู่ณเวลานี้อุ้ยเฮ้ย emote การควงด้วย มีบินเจิดไปเมื่อกี้ได้เลยอ่ะใช่ป่าวะ นี่ไงนี่ emote เดี๋ยวบอลอยู่ไหนนี่ตบไปตบไปตบไปนะครับ ทำไมเสียง what the hell what the hell what the hell เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมเหมือนว่าเมื่อกี้เขาใช้โซ่สีดำเหมือนกันเลยเว้ยแต่เขาดึงตัวเขามาเว้ย ใช่ป่าวะเมื่อกี้ตัวเขามาหาผมนะเขา movement มาหาผมเลยเพื่อนๆเฮ้ย ตกลงคือเรา <laughs> ผมยังงงอยู่เลยนะผมยังงงว่ะคือ skill นี้เนี่ย มันดึงเขามาไม่ใช่เหรอนะครับรอบนี้เราต้องไม่พลาดไว้เพื่อนๆผมจะ what the hell ไอหมอนั่นใช้ time hole เหรอกระตุกจิตกระชากใจว้าวโอ้โหโอ้ใช่ใช่ใช่ skill มันจะดึงเข้ามาเลยเว้ย ดึงแบบแล้วความเร็วมากเลยความเร็วน่าเกลียดมากเพื่อนๆอ๋อแสดงผมน่าจะเข้าใจถูกแล้วนะผมก็คือมันดึงเขานะครับมาแล้วนะครับโอ้แล้วเขาก็ดึงเราโอ้ ใช่ใช่ใช่เขาดึงเราด้วยเว้ย ใช่ใช่ใช่มันก็เลยเป็นอารมณ์แบบว่าต่างคนต่างดึงนะครับโอ้น่าสนใจนะครับเป็น skill ที่แอบดูน่ารำคาญชิบหายวายวอดเลย ป๊าบตบไปตึงๆตบกระตุกจิตมานี่แน่เรียบร้อยคุณผู้หญิง ผู้หญิงไม่รู้กูก็ชากไว้ก่อนอู้ skill สะใจเว้ย <laughs> เรียกเวลาแห่งความกระชากแล้วนี่เดี๋ยวผมจะดึงนะครับไอ้ผู้ใช้กลางอาณาเขตแบบย่ออยู่นั่นนะโอ้มันใช้ slow ball โอ้จะทำโหโคตรตึงเลยนี่เจอเป็นไงดึงมานี่ครับน้องดึงมานี่ครับน้องดึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้อาจจะเล่นตัวได้ละเล่นตัวไม่ได้หรอก ระยะมันอันตรายไออยู่กับพี่เลยไม่ปลอดภัยเดี๋ยวนะผมรู้สึกปิงๆวะ นี่ผมอยู่เซิร์ฟยุโรปอีกเหรอวะเนี่ยโอ้เรียบร้อยถือว่ามันอยู่มาแล้วครับผมเปิดก่อนได้เปรียบตบไปอย่างนี้แล้วก็ดึงมาโอ้ว้าวว้าวว้าวกูดึงอะไรเข้ามาว้าวโอ้ Time Hole เหรอ Time Hole เวอร์ชันอัปเกรดเหรอ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้ามันจะเซ็ตหยอกผมเพื่อนๆผมไม่น่าไปเล่นผิดคนเลยโอ้โอ้แต่นายโดนเล่นซะแล้วอ่ะ หวัดเจี๊ยบเลยโอ้โหโอ้โหอัปเดตบ่อยซะเหลือเกินเซิร์ฟ test เล่นบอลกันก่อนนะครับผมต้องดึง จะกระชากมาอย่างนี้ปั๊บนี่ตบใส่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยหมอนี่ spider sense ดีมากมันเร็วมาก what the hell เฮ้ยคนเมื่อกี้คือเร็วมาก มันใช่มนุษย์หรือเปล่าไอหมอนั่นมันใช่มนุษย์หรือเปล่า ฮัลโหลมันเป็นใครวะไอหนุ่มผมยาวเฮ้ยเอ็งก็โหดเกิน มาบ่ นี่น่าจะเป็น skill ใหม่นะผมที่มาแล้วผมรู้สึกติดใจไปอีกสักพักเลยเพื่อนๆคือมันน่าเล่นจริงสำหรับ skill ตัวนี้นะ น่าเล่นมากนะครับมาเดี๋ยวหาโอกาสดึงแบบคือเราต้องรอในจังหวะบอลเร็วเว้ยแล้วเราดึงตีใส่น่าจะเป็นอะไรที่ perfect นะครับ perfect ที่สุดแล้วในการใช้งานผมถ้าเกิดเราดึงแบบในช็อตที่เขาแบบ ไม่ได้บอลเร็วจนเกินไปนะครับผมมันก็มีโอกาสที่เขาจะรอดนะครับสูงเลยนะครับผมยิ่งคนที่แบบมี spider sense ดีๆนะครับผมเขาจะตอบสนองได้เร็วมากนะครับโอ้ what เมื่อกี้บอลควักกับผมเหรอ ผมโดน skill มังกรตัวนี้เปล่าวะน่าจะเป็น skill ตัวนี้นะ มาผมหาเหยื่อแบบนั่นไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มตัวดำโอ้ว้าวว้าวว้าวผมดึง โอ้กูเข้าใจความรู้สึกของการโดนดึงแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โหโหตะวันกับหลังโอ้โหเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นบอลเลย spider sense ล้วนๆกันดึงกันกระหน่ำเลยทีนี้แล้วมีแต่คนใช้ skill นี้มุเกนมาล่าสุดแล้ว ใครใช้มุเกนเมื่อกี้ผมเห็นแบบมองไม่ทันโอ้โหดึงกันกระหน่ำดึงกันเร้าใจเลยเรียกได้ว่ากระตุกจิตกระชากใจกันรัวๆอย่างนี้ ดึงมากเอาทำไมดึงไม่ได้วะ What the hell ทำไมผมดึงไม่ได้ ฮะ skill ดึงกูไม่ทำงาน คืออะไรครับเนี่ยโอ้โหดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ก็ตบสดไปดิครับ ดึงไม่ได้ก็ตบสดไปนะครับ โอ้โห แล้วผมก็เฟี้ยวแล้วผมก็เฟี้ยวไงแล้วผมก็เฟี้ยวโอ้โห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 แล้วผมก็เฟี้ยวชิบหายละ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้แต่ผมงงทำไมผมดึงไม่ได้เพื่อนๆตอนนี้ skill ผม bug แดกครับ bug แดกไม่ bug แจกเลยโอ้โหอีกคนนึงใช้โซ่นะครับผมอีกคนนึงน่าจะ skill มังกรอยู่นะครับคิดว่านะ โอเค spider sense เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า โอ้เรียบร้อยโอ้ easy baby มาก skill พี่ใช้ไม่ได้แต่พี่ก็เฟี้ยวนะน้องโอ้โหโอ้โหโอ้แค่นั้นแหละ skill ใหม่มันจะใช้ไรแค่ไหนกันเชียวมาแล้วเพื่อนๆแล้วตอนนี้ผมกำลังมองหาเหยื่อในของผมนี่ผมจะลองดึงแบบเหยื่อ <laughs> ดึงจากข้างหลังอย่างนี้เลยวึบปั๊บ นี่โอ้ ผมเข้าใจแล้วการดึงเว้ยมันทำให้ระเบิดด้วยแต่การระเบิดเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> การระเบิดเพื่ออะไรจะบอกว่าทำให้เขาตายก็คงไม่ใช่นะครับผมการดึงมันทำให้ระเบิดด้วยนะเดี๋ยวนะมีคนใช้อะไรแป๊บนึงโอ้โห โอเคผมต้องใช้ skill นี้แบบให้ซ้ำซองกว่านี้ก่อนนะครับ มาเลยตบอย่างนี้ดึงเข้ามาเน่าอะไรกันครับเนี่ยไม่ ping นี่หว่า ping ก็70ถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับ What แล้วทำไมไอบอลแดงๆนั่นมันเป็นรอยจังสั้นฮัลโหล นี่แน่โอ้ไม่ได้กินกูหรอกบอกเลยว่าพี่น่ะมาซ้ำซอง แต่บอลมันยังไม่หาย bug เลยว่ะมันลอยอยู่แดงๆนะผมอ่ะโซลาอีโหมดครับดาบใหม่ก็เรียกว่าน่าสนใจครับนี่หูการควงโอ้ยดาบใหม่อย่างเท่เลยนี่โอ้ยเดี๋ยวมุกเกนเขาสู้กันเว้ยมุกเกนเขาสู้กันเหรออ๋อ มุกเกนเขาสู้กันว่ะมุกเกนเขาสู้กันว่ะ โอ้อยากมีมุกเกนของเขาจังเลยทำไมเขามีมุกเกนนี่เนี่ยตบไปตึงๆ ต่อไปเดี๋ยวเจอดึงมาอย่างนี้ดึงมาอย่างนี้ดึงมาอย่างนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเอาชนะยังวะ เอาว้าวอยู่หลังเหรออยู่หลัง <laughs> มีคนอยู่หลังด้วยไม่รู้ อ๋อใช่คนที่เราเคยดวลเขาหรือเปล่านี่แน่ เขาใช้ ability อะไรวะเพื่อนๆเขาใช้ ability อะไรอ่ะ ดูแป๊บเดี๋ยวมา ฮึบดึงมากระชากอย่างนี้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 รัวรัวรัวแล้วผมรัวแล้วผมรัวแล้วซัวไง อะไรคือซัววะไม่รู้เหมือนกันแต่เน้นรัวไว้ก่อนนะ
ความรักเนี่ยก็เหมือนการซื้อเสื้อ ถ้าไม่เสื้อก็ลองซื้อดู งั้นร้านนี้เลย ร้านขายเสื้อผ้า Roblox อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ใครให้มึงเป็นอันดับหนึ่งวะ
ที่มีเสื้อผ้ามากมายหลายพันรายการ
จริงๆก็มีไม่ถึงพันหรอก
มีมากมายหลากหลายสไตล์ให้ได้เลือกกันเลย เพียงแค่ค้นหาว่า XIE เว้นวรรค XIE ที่สำคัญอย่าลืมครับเข้าร่วมกลุ่มกันด้วยนะ
誰もが目を奪われてく。君は倒れて究極の愛。